อยากก้าวข้ามความเบื่อต้องทำอย่างไร ผมเองเจอน้องคนหนึ่งตั้งคำถามอย่างนี้กับผม ผมก็บอกเฮ้ยเขาก็เข้าใจได้นะไอ้เบื่อไหนเล่าให้ฟังเนี่ยเบื่อยังไงเขาก็เล่ามาครับขอจับประเด็นได้สักสามอย่าง หนึ่งงานที่ทำอยู่เนี่ย มันซ้ำซากจำเจเขาก็เจออย่างเงี้ยเป็นประจำเลย อันที่สองครับโอ้โหกว่าจะทำอะไรได้ทีใช้เวลาหลายวันให้กว่าจะเสร็จอันที่สามก็คือรู้สึกทำไปเนี่ยเหมือนกับไม่มี checklist ฮะทำแล้วก็ผิดกลับมาผิดกลับมา ผมก็บอกว่าในคีย์บอร์ดคอมพิวเตอร์เนี่ยเนี่ยเนี่ยนะครับ มุมบนซ้ายสุดเนี่ยมันก็คือ อี เอส ซี ไอ้ปุ่มนี้ทำอะไร ปุ่มนี้เนี่ย ถ้าเราคีย์อะไรผิดหรือเราไม่ชัวร์แล้วกดปุ่มปั๊บอันนี้หลุดออกมาเลย แล้วถ้า อี เอส ซี ในชีวิตทำงานเราจะเป็นอะไรดี ผมก็ถอดออกมาเป็นสามคำครับ อันแรกคือ easy ฮะทำยังไงให้งาน มันเรียบง่ายและ easy อันที่สองครับงานที่เราทำอยู่เนี่ย ตัว S คือเอาเป็น speed ทำยังไงให้มันได้รวดทำว่ารวดเร็วเราจะได้เออจบเสร็จนะครับแต่สองอันนี้พอไหมไม่พอ เพราะมันอาจจะเกิดผิดพลาดได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันต้องมี checklist ตัวที่สามเนี่ยคือทำยังไงให้มันมีความสมบูรณ์ complete ไอ้ complete จะมาได้ไงก็ต้องทำ checklist ไงเพื่อเราจะได้ไม่ต้องทำงานซ้ำซากทำงานวนอยู่อย่างนั้น ยกตัวอย่างไฟล์ Excel เนี่ยแหละนะครับเราเองทำเนี่ยนะ ผมว่า น้องรุ่นใหม่เนี่ยเขาเก่งกว่า เราลองขอไอเดียเขาดีครับว่าเฮ้ยไอเราจะออกแบบอันเนี้ยเอา Data เอาข้อมูลเนี่ยหูระดับเป็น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 พันเป็นหมื่น record ทำยังไงถึงจะสรุปได้อย่างรวดเร็วโอ้เด็กรุ่นนี้ผมว่าคล่องมาก pivot table เห็นไหม แป๊บเดียวเสร็จเลยนะครับอันนี้ก็คือ easy นะครับและก็ speed ซะด้วย แต่ขณะเดียวกันไอ้น้อยคนบอกว่าพี่ Manote อย่างช้าไป ใช้อันนี้สิเครื่องมือแบบนี้ Power บี ไอ หยิบข้อมูลปั๊บแป๊บเดียวเสร็จอ้าว เร็วกว่าที่เราเคยรู้จักนี่อีกนะไอ้เรื่อง Pivot Table ใช้ Power บี ไอ เร็วสิอีกอันนี้คือตัวอย่างครับว่าทำยังไง ขณะเดียวกันเราก็ต้องมี checklist ใช่ไหมครับว่าไอ้ report หรือข้อมูลที่ออกมาแล้วเนี่ยทำยังไงให้มันถูกต้องสมบูรณ์เราก็ต้องมี checklist กระบวนการพวกนี้จะทำให้งานเราราบเรียบง่ายขึ้น E easy ทำยังไงให้ง่าย S speed ทำไงให้เร็วและสาม complete โดยการทำเป็น checklist นี่คือพื้นฐานอันสำคัญครับของไคเซ็น ขอบคุณครับ